สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมาคุยกับเพื่อนๆถึงเรื่องฟองน้ำลงรองพื้นค่ะวันนี้เนี่ยมีให้ดูด้วยกัน3ยี่ห้อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันนะคะเนื่องจากว่าที่พูดถึงเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ย Nars เขามีโปรโมชั่นนะซื้อของที่เคาน์เตอร์ครบ 5,000 หรือยังไงเนี่ยแหละแล้วก็เราจะได้เซตเป็น gift set ของขวัญหนึ่งในนั้นก็จะมีฟองน้ำรูปไข่ตัวนี้มาด้วยนะคะเขาเรียกว่าฟองน้ำ 3D นะแต่เราก็เรียกกันว่าฟองน้ำรูปไข่เนี่ยแหละนะคะก็คือพอเขาเอามาแถมเป็นเซตๆเนี่ยก็จะมีแม่ค้าเนี่ยเขาไปแบ่งแยกขายนะคะราคานี่แล้วแต่ร้านนะคะที่สาลี่เจอครั้งแรกเลยอาทิตย์แรกที่นาเปิดขายเนี่ยเจออยู่ที่380 บาทก็คิดว่าถูกนะเพราะว่าบางร้านเขาขาย450เนี่ยนะคะแยกแบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าถูกก็เลยสั่งมาลองใช้ดูนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะหาได้อยู่ที่ราคา250มีบางคนบอกสาลี่ว่าหาได้ที่เดอะวันข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ที่ราคาประมาณ100 บาทอันนี้สาลี่ยังไม่เคยเจอนะคะยังไงเพื่อนๆลองแวะไปดูก็ได้ถ้าอยากได้ที่ราคาประมาณ100 บาทเนี่ยแต่ว่าก็จะเตือนนิดนึงว่าให้ระวังเพราะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะเป็นที่พูดถึงเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะมันก็จะเริ่มมีคนเริ่มผลิตของปลอมขึ้นมาฉะนั้นเพื่อนๆระวังนิดนึงวันนี้สาลี่เอามาให้ดูด้วยนะคะว่าลักษณะ texture มันเป็นยังไงจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับของที่ร้านได้นะคะก็จะเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะก็คือเป็นอันของ Nars ที่สาลี่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้หาได้ที่ราคา250 บาทแล้วนะคะ ประมาณนี้กำลังดีนะคะอย่าให้เกินไปมากจากนี้เลยนะบวกค่าส่งบวกค่าอะไรมันก็จะเริ่มแพงมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เนื้อของ Nars เนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนื้อเขาจะค่อนข้าง แน่นทีเดียวนะคะถามว่ามันแตกต่างกับเจ้า Beautyblender ยังไงเดี๋ยวสลิจะเอาให้ดูแต่ก่อนอื่นมาบอกขนาดไซส์ก่อนเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าอันนี้ไซส์คือเข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้ในกล่องนะคะ เวลาที่ยังไม่ได้แช่น้ำไซส์ก็คือจะเป็นประมาณนี้แต่เวลาแช่แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะคะเนื้อเนี่ยจะแตกต่างจาก Beautyblender ตัวนี้คือ Beautyblender นะสลิสั่งมาจาก Sephora เลยนะคะแล้วก็ให้น้องส่งมาให้รับรองว่าไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะคะอันนี้เป็นรุ่นแรกคือรุ่นสีชมพูเดี๋ยวนี้เขามีรุ่นโปรก็คือจะเป็นสีดำลักษณะแบบนี้แล้วมีคนบอกสลิว่ารุ่นโปรเนี่ยเนื้อจะแน่นกว่ารุ่น original ตัวนี้สีชมพูนี้ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกัน2ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อเนี่ยคือจะฟูมากกว่า fluffy มากกว่า Nars เนี่ยจะแบบว่าเนื้อแน่นมากกว่าเลยค่ะสังเกตได้เวลาบีบไปตัวนี้จะแบบว่าเขาเรียกว่ายวบตัวมากกว่าตัวนี้เนี่ยต้องออกแรงนิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ยเวลาที่สลี่ใช้เนี่ยทำให้รู้สึกนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงไอ้เครื่องออกกำลังกายมือหรือเครื่องออกกำลังกายนิ้วอะที่เราหาซื้อได้ตามแผนกกีฬาทั่วไปอะที่มันจะต้องแบบ กดๆแบบนี้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันเด้งๆไงมันลักษณะแบบเด้งๆนะคะตัวนี้ยวบถามว่าเด้งดึงไหมก็เด้งดึงแต่เขารู้สึกว่าการยวบตัวของเขาเนี่ยได้ดีกว่าถามว่าดียังไงก็คือดีเวลาที่เรากดฟองน้ำไปเนี่ยมันแนบเข้าไปกับผิวของเราเลยตัวนี้แย่ไหมไม่แย่ค่ะเวลาใช้ได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันไหมผลลัพธ์เหมือนกันค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวรองพื้นมันจะเหมือนแนบไปกับผิวของเราเลยนะคะเรียกง่ายๆก็คือเจ้าฟองน้ำที่มีลักษณะแบบนี้สามารถทำให้รองพื้นของเราเนี่ยเป็นคล้ายๆกับผิวชั้นที่2ของเราเลยก็ว่าได้นะคะถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องการลงรองพื้นแล้วรองพื้นลอยไม่ติดหน้าลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ค่ะเจ้าฟองน้ำแบบนี้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะคะกับคนที่ผิวแห้งนะคนที่ผิวมันอย่างสาลี่ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะคะถามว่ามันกินรองพื้นไหมนะคะก็ถ้าเกิดเราไปจุ่มน้ำก่อนนะคะไปจุ่มน้ำก่อนมันก็คือจะลดการกินรองพื้นก็คือจะประหยัดขึ้นนั่นเองนะฉะนั้นเวลาที่ใช้ทำไมเขาถึงเอาไปจุ่มน้ำให้มันพองก่อนนั่นเองเนื่องจากว่าน้ำมันจะเป็นตัวที่ อยู่ติดในฟองน้ำอะค่ะฉะนั้นเวลาที่ฟองน้ำมันอิ่มน้ำแล้วมันก็จะไม่ดูดน้ำเพิ่มเข้าไป นั่นก็คือหลักการง่ายๆของเจ้าฟองน้ำพวกนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้มาพูดถึง cover ที่ได้นะคะเวลาที่เราใช้ฟองน้ำพวกนี้จะได้ cover ที่ต่ำกว่า step ของรองพื้นนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่นถ้าเรารองพื้นที่เรามีอยู่เป็น cover แบบปกปิดหนาเลยใช้ฟองน้ำพวกนี้จะทำให้บางขึ้นค่ะถ้าเกิดเป็นรองพื้นที่แบบปกปิดมีเดียมนะคะใช้รองพื้นพวกนี้ก็จะเป็นแบบบางเลยนะคะถ้าเกิดรองพื้นที่เราใช้เป็นบางอยู่แล้วนะคะใช้ฟองน้ำพวกนี้ก็จะยิ่งบางไปอีกฉะนั้นก็เลือกใช้ดูนะอะไรที่เป็นเนื้อหนาๆค่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าใช้แปรงเกลี่ยแล้วมันก็ยังดูแบบดูหนาดูเค้กดูหลอกเหมือนแบบปาดหน้าเค้กเลยใช้ฟองน้ำพวกนี้ค่ะแก้ได้นะคะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฟองน้ำตัวนี้นะคะทีนี้ถามถึงการทำความสะอาด เจ้าตัวนี้เวลาที่ใช้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ออกหม่นๆสกปรกนิดนึงนะคะแต่เวลาทำความสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีนะคะสาลี่ใช้เจ้า cleansing oil ที่เขาเอาไว้ล้างหน้าทั่วไปค่ะซื้อทั่วไปของ Biore ก็ได้ของ Dove ก็ได้ที่แบบว่าเราใช้แล้วไม่ได้ผลกับหน้าเรานะคะเราก็เอามาล้างเจ้าตัวพวกนี้ได้ล้างแล้วสะอาดเป็นสีดำ เหมือนเดิมนะคะเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันเวลาใช้ก็จะเป็นคราบรองพื้นเวลาล้างออกแล้วก็จะดูสะอาดเหมือนเดิมนะคะเวลาที่พกพาเจ้าตัวนี้อาจจะพกพาง่ายหน่อยเพราะเขามีกล่องแบบนี้มาให้นะคะเวลาที่มันแห้งเนี่ยขนาดมันก็จะหดเข้าไปนะคะก็เกือบเกือบเท่าของต้นฉบับตอนที่ยังไม่ได้จุ่มน้ำนั่นแหละเจ้าตัวนี้เหมือนกันเวลาแห้งแล้วมันก็จะเล็กเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวสลิให้ดูว่าเวลาที่มันมาเนี่ยขนาดมันเท่าไหน นะสลี่ซื้อมา 2 อัน อ่ะสังเกตลักษณะเวลาแห้งแล้วมันก็จะเป็นรูปไข่เท่านี้นะคะหากล่องหรือหาอะไรมาใส่ให้ดีแล้วกันเวลาที่เราพกพาไปไหนนะคะการแห้งเจ้าตัวนี้แห้งช้ากว่านะคะทิ้งเอาไว้ข้ามคืนแล้วก็ขนาดยังเท่าเดิมนะคะเรียกได้ว่าทิ้งเอาไว้ข้ามคืนตอนเช้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้โดยที่ไม่ต้องไปจุ่มน้ำใหม่ยังใช้ได้เพราะมันยังมีความแบบ ชุ่มชื้นอยู่ในฟองน้ำอะค่ะ Beautyblender เนี่ยจะแห้งเร็วกว่านะคะเนื่องจากว่าเนื้อเขาฟูกว่าแล้วก็ไม่แน่นเท่าของ Nars นะคะก็คือมันจะทำให้ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง result ผลที่ได้นะคะเท่ากันเหมือนกันแต่ลักษณะวิธีการลงเนี่ยอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยมากๆเลยตัวนี้เนี่ยจะแบบว่ามันยวบมากกว่าใช่ไหมฉะนั้นเวลาที่เรา แตะลงไปบนผิวหน้าเนี่ยมันก็คือจะแนบไปลงบนผิวหน้าเลยนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเด้งดึงมากกว่าหน่อยนะคะก็คือจะเขาเรียกว่าเวลาที่แบบ แตะเข้าไปมันจะเด้งอ่ะมันจะเด้งฉะนั้นก็ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราใช้ฟองน้ำพวกนี้เราใช้ลักษณะการแตะแบบนี้เราไม่ได้ใช้ลากแบบนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครยังไม่เห็นวิธีการลงรองพื้นด้วยฟองน้ำสลี่ทำเอาไว้แล้วโดยใช้ฟองน้ำของ Lunasol ก็คือตัวนี้นะคะฟองน้ำของ Lunasol ตัวนี้ใช้หลักการและวิธีเดียวกันในการลงทีนี้พูดถึง2ตัวนี้ไปซะเยอะแล้วตัวนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะเนื้อของตัวนี้เนี่ย จะอยู่ระหว่างกลางของ2ตัวนี้ค่ะ จะอยู่ระหว่างกลางก็คือจะไม่แน่นเท่ากับของ Nars แล้วก็จะไม่ฟูเท่ากับของ Beautyblender แต่ถามว่าได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันไหมก็ ผลลัพธ์ที่เท่ากันเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าเจ้าฟองน้ำของ Lunasol เนี่ยมีข้อเสียอยู่นิดนึงค่ะเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามันเป็นสีขาวแล้วเวลาที่เราใช้เนี่ยโดยเฉพาะ คนผิวเข้มอย่างสาลี่เนี่ยรองพื้นมันก็จะสีเข้มตามใช่ไหมคะเวลาที่ล้างสีมันจะยังติดอยู่อะค่ะสาลี่ล้างยังไงกี่ครั้งกี่รอบก็แล้วแต่สีมันก็ยังติดอยู่ที่ฟองน้ำเหมือนเดิมนะคะอย่างข้างนี้ก็จะมีสีชมพูชมพูเพราะว่าสาลี่ใช้ลงครีมบลัชด้วยนะคะก็กลายเป็นว่าอันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่สาลี่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าขนาดล้างเท่าไหร่แล้วมันก็ยังดูสกปรกเห็นปะใครจะอยากใช้ฟองน้ำที่แบบว่าสกปรกตลอดเวลาถูกไหมคะฉะนั้นเจ้า2ตัวนี้ก็เลยแบบว่าได้เปรียบมาหน่อยเพราะว่าเวลาล้างแล้วมันดูสะอาดน่าใช้กลับไปดูน่าใช้เหมือนเดิมนั่นเองเจ้าตัวนี้นี่แบบแอบติดสกปรกนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าฟองน้ำมันขาวมากเลยก็ได้นะคะทีนี้พอพูดถึงเรื่องการหาซื้อง่ายอะไรหาซื้อง่ายที่สุดนะคะเจ้าตัวนี้ค่ะเจ้า Lunasol เนี่ยขายอยู่ที่เคาน์เตอร์ราคา300 บาทนะคะหาซื้อได้ตลอดเลยที่เคาน์เตอร์ไปบอกเขาเลยว่าขอซื้อฟองน้ำลงรองพื้นนะคะเขาก็จะหยิบตัวนี้มาให้ราคา300 บาท เจ้าตัวนี้ราคาที่ Sephora เนี่ยต่ออันนะคะอยู่ที่ 600 บาท ก็คือประมาณ 20 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วบวกค่าหิ้วบวกค่าอะไรด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อตามร้านหิ้วนะ ถ้าเกิดซื้อ 2 อันที่ Sephora เขาจัดโปรโมชั่นเนี่ยจะถูกลงราคาถูกลงนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าอยู่ที่ราคาประมาณ 250 บาทนะคะ หรือถ้าใครหาได้ถูกกว่านั้นก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆละกันว่าหาซื้อได้ที่ไหนร้านอะไรนะคะ เขาจะได้ไปลองดูกันนะคะ เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับการพูดถึงฟองน้ำทั้ง 3 ตัวนี้นะคะสาลี่บอกได้เลยว่าฟองน้ำเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในการลงรองพื้นให้ได้ลุคที่เป็นธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูรองพื้นที่เราใช้ด้วยใช้ให้ถูกนะคะ ถ้าเกิดเราไปใช้รองพื้นที่มีลุคบางเบาอยู่แล้ว ใช้ฟองน้ำมันก็อาจจะยิ่งทำให้บางมากไปอีกนะคะ ฉะนั้นก็ลองดูเลือกใช้ให้ถูกแล้วกันนะคะ วันนี้ก่อนจะไปนะคะสาลี่แอบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยสาลี่ได้มี subscriber นะคะ หรือว่าคนรับสมัครข้อมูลทางช่องของสาลี่เนี่ยช่องไม่รู้ดีเนี่ยเกิน 3,000 คนแล้ว เย้ <laughs> ดีใจด้วยกันหน่อยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดที่ทำวิดีโอมาก็คือทำมาให้เพื่อนๆมาแชร์ความรู้ มาแชร์สิ่งต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบนะคะ เครื่องสำอางพวกนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เราก็ดีใจที่เพื่อนๆสมัครรับข้อมูลแล้วก็ชื่นชอบ มีคอมเมนต์ติดต่อกันมาอะไรได้คุยกันอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคนที่มา Subscribe เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะอยากฟังข้อมูลที่แบบว่าเป็นข้อมูลจริงๆจากผู้ใช้แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสลีได้เลยเป็นช่องไม่รู้ดีนะคะ ทีนี้เซอร์ไพรส์ที่บอกนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าฮิต 3,000 คนไปแล้วนะคะ ติด 3,000 คนไปแล้ว ก็เลยจะมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทีนี้คำขอบคุณอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอเท่าไหร่ อยากให้เพื่อนๆได้มาร่วมสนุกนะคะ แล้วก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปเนาะก็เดี๋ยวสลีจะแจกเจ้าฟองน้ำตัวนี้นะคะ ฟองน้ำรูปไข่หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไข่ 3D ของ Nars เนี่ยแหละค่ะ มาในลักษณะแบบนี้ยังไม่สกปรกแบบนี้นะคะ จะแจกทั้งหมดเลย 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ 5 ชิ้นด้วยกันกฎกติกาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวสลิเขียนไว้ให้ที่ info box ด้านล่างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ เพราะว่าสลิเองก็ชอบใช้ฟองน้ำในการ ลงรองพื้นเหมือนกันนะคะ เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่โปรดเลยก็ว่าได้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปลองใช้กันด้วยนะคะ 5 ท่าน 5 ผู้โชคดีที่จะได้ไปที่สาลิจะแจกทางช่องนี้นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เขียนมาให้เสมอเลยนะคะ วันนี้สาลิไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย